สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ รถบ้านสหยานยนต์รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุร
นนทบุรีี
วันนี้เรามาโปรโมชั่นเป็นไง
อ่า
ครึ่งแสน
ครึ่งแสนคันนี้
ครึ่งแสนกับกระบะตู้ทึบเป็นแคปนะคะ ตัวมิดด้วยเป็นปี
อ่า
สองพันยี่สิบสี่
เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่นะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มองหารถตู้ทึบพร้อมใช้งานนะคะ
ใช่จ้ะสีเทานะคะ ค่ะ
ไม่ควรพลาดเดี๋ยวพาไปดูพาไปชมนะคะตัวนี้จะเป็น
ได้เลย
สองจุดสี่ มิดเกียร์ธรรมดานะ พาไปชมก่อนตัวนี้
สองจุดสี่ตัว ตัวนี้จะเป็นเบาะด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ
เบาะผ้า เบาะผ้า
เลขไมล์สี่หมื่นห้านะ เกียร์ธรรมดาจ้ะใช่แล้วนี่
ไม่สี่หมื่นห้า อ่ะปีอะไรนะลูก
ปี สองพันยี่สิบสี่จ้า
ปียี่สิบสี่ไม่สี่หมื่นห้าถือว่า
น้อย
วิ่งน้อยอยู่นะคะเป็นรถวิ่งวิ่งงานอยู่แล้ว
น้อยค่ะ ใช่ รถใช้งานอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยค่ะเบาะเบอร์อะไรไม่มีช้ำเลยนะ
แต่ว่า ไม่มีจ้านี่
ตัวนี้จัดแนนได้เต็ม
อยู่แล้วค่ะ
ฟรีดาวสามารถออกรถศูนย์บาทได้แล้วก็ลูกค้าอยู่ตามต่างจังหวัดมาไม่ได้ ทำยังไงดี
เรามีเจ้าหน้าที่นะคะ
นี่
สามารถวิ่งเซ็นเอกสารได้ทุกจังหวัดไม่มีค่าดำเนินการลูกค้ายืนสวยๆ รอเซ็นเอกสารเท่านั้นเลย เซ็นปุ๊บอนุมัติปั๊บเลยใช่แล้ว
เออนะคะเตรียมแค่เอกสารไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวพาไปดูตู้กันก่อนนะคะตู้ตัวนี้จะ มาตรฐานอยู่แล้วนะ เออ
นี่นะคะตู้สวยสภาพดีลูกค้าภายในตู้นะคะสองเมตรสิบนะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่าส่วนข้างนอกนะคะคันนี้สูงด้านนอกสองเมตรเก้าสิบนะ
อ่า
ช่วงล่างเดิมๆนะคะ
เดิม
อันนี้
คันนี้
ค่ะ
เดิมนะคะ ไม่ได้ใส่โช้คอะ
อ่า เดิมแต่ว่าพร้อมใช้งานลูกค้าก็นำไปบรรทุกได้เลย ไม่ต้องต่อเติมอะไร เพราะว่าสภาพใหม่ไม่มีรั่วไม่มีซึมลูกค้าลองดูจากนี่เลย
ใช่ นะคะ
ไม้ก็ยังใหม่อยู่สภาพตู้ก็ยังใหม่อยู่
ใหม่มาก ถูกต้อง
สูงจากพื้นอย่าลืมนะคะสองเมตรเก้าสิบจ้า
อ่าอันนี้ก็ต้องระวังเวลาไปลอดใต้สะพงสะพานนะพี่ๆนะ
นี่ ใช่ค่ะ อ่ามีข่าวคราวออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ
อ่ะ
ช่วงนี้อ่าไปค่ะ
ใช่ ตัวนี้จัด ได้เต็มอยู่แล้วนะคะเตรียม
แน่นอนจ้ะเพราะว่าเรา
เตรียมเอกสารไว้
ให้โปรโมชั่นขนาดนั้นอยู่แล้วนะลูกค้า
ให้ราคาโปรเท่าไหร่
ตอนนี้นะคะลดไปแล้วครึ่งแสน
จากห้าสามเก้านะ
เหลือสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้าพัน
สี่แปดเก้า
ใช่แล้ว
ใช
ช่อง่ช่องทางการติดต่อเร็ว
นี่เลยค่ะ หรือว่ามาที่ของเซลล์ดีกว่า เพราะว่าเซลล์จะให้โปรโมชั่นดีๆที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า แปด เก้า สอง หก สี่ค่ะ
และศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สาม ห้า สอง เก้าลูกค้าโปรโมชั่นส่งช่องทางนี้เท่านั้น
จ้ะ ส่งเบอร์แอดบ้านเขียวมาได้เลย
เอาเบอร์น้องเซลไป add บ้านเขียวได้
ได
ได้
เลยนะคะ
้ได้จ้ะ
เลย
น้องเซลมีแค่สองท่านนะ
ใช่จ้ะ
ใช
ย้ำก่อนนะคะจะโอนจะอะไรก็แล้วแต่นะของเราจะต้องเข้าบริษัทหรือว่าคุณเมธีเท่านั้นนะ
่ ใช่ค่ะจะเป็น ชื่อบริษัทค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ราคาโปรนี่บอกเลยห้าสามเก้าไม่ขายขายสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้าพัน
ได้ปีใหม่ด้วยนะคะไม่ก็ถือว่าไม่เยอะนะสี่หมื่น
ได้ ไม่เยอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าหน่อย นะคะ เครื่องเดิมไหมเนี่ย
เดิมค่ะ
นะคะ ตัวนี้ warranty จากศูนย์ยังมีอยู่นะ
ใหม่ทุกจุด มีค่ะ ศูนย์ Toyota warranty ห้าปีอยู่แล้วรถปี สองพันยี่สิบสี่นะ
อ่า
จ้ามาดูเลยมาดูเครื่อง
อันนี้ รุ่นใหม่ นะคะ ก็ห้าปีนะคะ ศูนย์รับประกันนะลูกค้านะ
ใช่ค่ะ
เอาเข้าศูนย์สาขาใกล้บ้านได้เลย
ได้เลย รถเรารับประกันทุกคันอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เฉพาะคันนี้นะคะ เลขไมล์แท้รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ ไม่มีน้ำท่วมจ้า
เลขไมล์แท้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเอารถเข้าศูนย์ได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะย้ำนะ ตัวนี้จากราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันไม่ขายนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดหารถ อันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ มิตรด้วยนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะ เป็นตู้ทึบแคปนะ
ไม่ สี่หมื่นห้าพัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ตู้ทึบแคปลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ตู้ทึบของเราก็คือไม่รั่วไม่ซึมอย่างใหม่เลย
ไม่ซึมใหม่แบบใหม่กริบลูกค้าบอกเลยเข้ามาดู
อ่ะ ให้ราคาโปร สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ
ย้ำช่องทางการติดต่ออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะไปกันแล้ว
จ้าศูนย์เก้าเก้าสองเก้าแปดเก้าสองหกสี่ค่ะ
และศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สาม ห้า สอง เก้า ลูกค้าโปรโมชั่น
จ้า
สองเบอร์นี้เท่านั้น
แอดบ้านเขียวมาได้เลยจ้าใช่ค่ะ
แอดบ้านเขียวมาเลยนะคะอยากจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัด ไม่รู้ทำยังไงอาชีพชัดเจนหรือเปล่าปรึกษาน้องเซลได้
ค่ะ
มาเลย
ทักมาปรึกษากันก่อนได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวเรา หาทางออกให้นะคะ
ใช่แล้ว
อยากได้ราคาโปร add add เบอร์น้องเซลมาเลยนะ
ใช่ค่ะแอดเบอร์น้องเซลไว้นะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้
อ่า ไปแล้วขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ